ในความมืดมิดของจักรวาล มีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่งดงามราวอัญมณี ล้อมรอบด้วยวงแหวนแห่งน้ำแข็งที่เปล่งประกาย มันคือ ดาวเสาร์ ดาวเคราะห์ที่ทั้งสวยงาม และซ่อนปริศนาไว้มากที่สุดดวงหนึ่ง ในระบบสุริยะของเรา ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ดวงที่ หก จากดวงอาทิตย์ อยู่ห่างออกไปกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ล้านกิโลเมตร หรือประมาณ เก้าจุดห้า หน่วยดาราศาสตร์ หรือ เอ ยู มันคือหนึ่งในสี่ดาวยักษ์แห่งระบบสุริยะ ร่วมกับดาวพฤหัส ดาวยูเรนัส และเนปจูน แต่ท่ามกลางความยิ่งใหญ่ของดาวเหล่านั้น ดาวเสาร์กลับโดดเด่นที่สุดด้วยวงแหวนที่เป็นเอกลักษณ์ ดาวเสาร์มีขนาดมหึมา มีเส้นผ่านศูนย์กลางเฉลี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบหก กิโลเมตร ใหญ่กว่าโลกถึง เก้าจุดสี่ เท่า และมีปริมาตรมากกว่าโลกกว่า เจ็ดร้อยหกสิบ เท่า แต่น่าสนใจคือ มันไม่ได้หนักอย่างที่คิด เพราะดาวเสาร์มีมวลมากกว่าโลกเพียง เก้าสิบห้า เท่าเท่านั้น นั่นหมายความว่า ความหนาแน่นของมันต่ำมาก เพียง ศูนย์จุดหกเก้า กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร น้อยกว่าน้ำ ซึ่งในทางทฤษฎี ถ้าเรามีอ่างน้ำยักษ์ที่ใหญ่พอ ดาวเสาร์จะลอยน้ำได้จริงๆ ดาวเสาร์หมุนรอบตัวเองเร็วมาก ใช้เวลาเพียง สิบ ชั่วโมง สามสิบสาม นาทีต่อวัน จนทำให้รูปร่างของมันโป่งออก บริเวณเส้นศูนย์สูตร หากมองด้วยกล้องโทรทัศน์ จะเห็นได้ชัดว่า ดาวเสาร์ไม่กลมสนิท แต่แบนเล็กน้อยที่ขั้วทั้งสอง ส่วนการโคจรรอบดวงอาทิตย์นั้น ใช้เวลาถึง ยี่สิบเก้าจุดห้า ปีโลก นั่นหมายความว่า ถ้ามนุษย์คนหนึ่งเกิดขึ้นบนดาวเสาร์ เขาจะต้องใช้เวลารอเกือบ สามสิบ ปี ถึงจะได้เห็น หนึ่ง ปีผ่านไป ดาวเสาร์ไม่ได้มีพื้นผิวแข็งเหมือนโลก มันประกอบด้วยชั้นก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียมเป็นหลัก เมื่อยิ่งลึกลงไป ความดันก็เพิ่มสูงขึ้น จนก๊าซไฮโดรเจนเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลว และลึกลงไปอีก จะกลายเป็นไฮโดรเจนโลหะเหลว ซึ่งเป็นสภาพประหลาดที่สามารถนำไฟฟ้าได้ ที่ใจกลางของดาวเสาร์ คาดว่ามีแกนกลางหนาแน่น ประกอบด้วยหินและน้ำแข็ง มีมวลประมาณ สิบถึงยี่สิบ เท่าของโลก และอุณหภูมิที่ศูนย์กลางนั้น อาจสูงกว่า หนึ่งหมื่น องศาเซลเซียส แรงดันมหาศาลเหล่านี้สร้างพลังงานจากภายใน ทำให้ดาวเสาร์ปล่อยความร้อนออกมามากกว่าที่มันรับจากดวงอาทิตย์เสียอีก ถ้าเราลอยอยู่ในบรรยากาศของดาวเสาร์ เราจะเห็นโลกแห่งก๊าซสีทอง สีเหลืองและน้ำตาล หมุนวน เป็นชั้นของเมฆแอมโมเนียและไฮโดรคาร์บอน ลมในชั้นบรรยากาศพัดแรงมาก โดยเฉพาะบริเวณเส้นศูนย์สูตร ที่ความเร็วลมสูงถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่าพายุเฮอริเคนใดๆบนโลกหลายเท่า ที่ขั้วเหนือของดาวเสาร์ มีกลุ่มพายุประหลาดรูปหกเหลี่ยมยักษ์ ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าทั้งโลกของเรา พายุนี้หมุนวนต่อเนื่องมาหลายสิบปี และยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร บางทฤษฎีบอกว่า เป็นผลจากคลื่นในชั้นบรรยากาศ บางทฤษฎีว่า เกิดจากการหมุนของชั้นก๊าซในระดับลึก แต่มันยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของระบบสุริยะ
วงแหวนของดาวเสาร์คือภาพจำของมัน กว้างถึง สองแสนแปดหมื่น กิโลเมตร แต่มีความหนาเพียงไม่ถึง หนึ่ง กิโลเมตร ประกอบด้วยอนุภาคน้ำแข็งและฝุ่นเล็กๆ ตั้งแต่ขนาดฝุ่นละอองจนถึงก้อนใหญ่เท่าภูเขา วงแหวนแบ่งออกเป็นหลายชั้น วงแหวน A B C และช่องว่างระหว่างกัน เช่น Cassini Division ซึ่งเกิดจากแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ที่ดึงให้บางส่วนห่างออกจากกัน นักวิทยาศาสตร์ยังถกเถียงกันว่า วงแหวนนี้มีอายุเท่าไหร่ บางงานวิจัยบอกว่าอาจมีอายุเพียงไม่ถึง หนึ่งร้อย ล้านปี เกิดจากดวงจันทร์ที่แตกสลาย แต่บางทฤษฎีเชื่อว่ามันอาจเก่าแก่เท่ากับระบบสุริยะ และสิ่งที่น่าทึ่งก็คือ วงแหวนของดาวเสาร์ยังคงเปลี่ยนแปลงอยู่ อนุภาคบางส่วนตกลงสู่ดาวเสาร์อย่างช้าๆ ราวกับฝนของน้ำแข็ง แสดงว่าความงามนี้อาจไม่ได้คงอยู่ตลอดไป ดาวเสาร์มีดวงจันทร์มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ดวง แต่ละดวงมีลักษณะเฉพาะตัวที่น่าทึ่ง ไททัน ดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่กว่าดาวพุธ และมีบรรยากาศหนาแน่น ส่วนใหญ่เป็นไนโตรเจน และมีเมฆของมีเทน บนพื้นผิวมีทะเลและทะเลสาบของมีเทนและเอเทนของเหลว อุณหภูมิพื้นผิวต่ำสุดถึง ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า องศาเซลเซียส นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเคมีของไททันอาจคล้ายโลกยุคเริ่มต้น และในปี สองพันสามสิบสี่ นาซาจะส่งยานโดรน Dragonfly ไปบินสำรวจไททัน เพื่อค้นหาความลับของต้นกำเนิดชีวิต เอนเซลาดัส ดวงจันทร์เล็กแต่ทรงพลัง พื้นผิวปกคลุมด้วยน้ำแข็งสีขาว และที่ขั้วใต้มีน้ำพุไอน้ำพุ่งออกจากรอยแกรก ยานคาซินีตรวจพบว่าไอน้ำเหล่านั้นมีอนุภาคน้ำเกลือและสารอินทรีย์ที่ซับซ้อน บ่งบอกถึงการมีมหาสมุทรของเหลวใต้เปลือกน้ำแข็ง ซึ่งอาจเป็นแหล่งที่เหมาะกับสิ่งมีชีวิตระดับจุลชีพ นอกจากนี้ยังมีดวงจันทร์อีกมากมายเช่น มีมัส เรีย ไดโอน อีอาเพตัส แต่ละดวงบอกเล่าเรื่องราวของแรงโน้มถ่วง และวิวัฒนาการในจักรวาล
ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา มนุษย์ส่งยานหลายลำไปเยือนดาวเสาร์ ยาน Pioneer สิบเอ็ด ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เป็นยานลำแรกที่บินเฉียดดาวเสาร์และถ่ายภาพวงแหวนได้ใกล้ชิด ต่อมาคือ Voyager หนึ่ง และ สอง ที่ส่งข้อมูลสำคัญกลับมามากมาย เปิดเผยว่าดาวเสาร์มีดวงจันทร์จำนวนมาก และบรรยากาศที่เต็มไปด้วยพายุ แต่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ Cassini Huygens หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึง สองพันสิบเจ็ด ความร่วมมือระหว่าง NASA และ อี เอส เอ มันใช้เวลาถึง เจ็ด ปีเดินทางไปถึงดาวเสาร์ และใช้เวลาอีก สิบสาม ปีโคจรรอบเพื่อศึกษาทุกสิ่ง คาซินีถ่ายภาพวงแหวนและดวงจันทร์หลายหมื่นภาพ รวมถึงปล่อยยานลูก ไฮเกนส์ ลงบนไททันในปี สองพันห้า กลายเป็นการลงจอดครั้งแรกบนดวงจันทร์นอกระบบโลก ในปี สองพันสิบเจ็ด คาซินีปิดภารกิจด้วย การดำน้ำครั้งสุดท้าย มันพุ่งเข้าสู่บรรยากาศของดาวเสาร์ ส่งข้อมูลกลับมาจนวินาทีสุดท้าย ก่อนถูกเผาไหม้ด้วยแรงกดและอุณหภูมิสูง นาซาเรียกเหตุการณ์นี้ว่า The Grand Finale ดาวเสาร์มีสนามแม่เหล็กทรงพลัง สร้างแสงออโรราที่ขั้วเหนือและขั้วใต้ คล้ายกับแสงเหนือบนโลก แต่มีสีฟ้าอมเขียวและกระพริบด้วยพลังงานสูงกว่า สนามแม่เหล็กนี้ยังช่วยปกป้องดวงจันทร์บางดวง และส่งผลต่อดวงแหวนให้เคลื่อนไหวอย่างละเอียดอ่อน เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ดาวเสาร์ไม่เคยหยุดนิ่ง แม้อยู่ไกลหลายพันล้านกิโลเมตร ดาวเสาร์ก็ยังมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ในคืนที่ฟ้าเปิด คุณจะเห็นมันเป็นดาวสีเหลืองนวล หากใช้กล้องโทรทัศน์ขนาดเล็ก คุณจะได้เห็นวงแหวนของมันชัดเจนที่สุดในบรรดาดาวทุกดวง หลายคนบอกว่า เมื่อคุณได้เห็นดาวเสาร์ครั้งแรกผ่านกล้อง คุณจะไม่มีวันลืมภาพนั้นไปตลอดชีวิต ดาวเสาร์คือสัญลักษณ์แห่งความงามของจักรวาล วงแหวนที่เปล่งประกายคือบทกวีของแรงโน้มถ่วง ดวงจันทร์น้ำแข็ง คือสมุดบันทึกของความเป็นไปได้แห่งชีวิต มันคือเครื่องเตือนใจว่า จักรวาลของเรายิ่งใหญ่ ลึกลับ และงดงามเพียงใด ทุกครั้งที่เรามองดาวเสาร์ เราไม่ได้เพียงมองดาวเคราะห์หนึ่งดวง แต่เรากำลังมองความงดงามของธรรมชาติ ที่สร้างสมดุลระหว่างความโกลาหล กับความสมบูรณ์แบบไว้ในเวลาเดียวกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งคอมเมนต์ และ หนึ่ง การกดติดตามของคุณ คือกำลังใจสำคัญสำหรับช่องเล็กๆ ของพวกเรา จากนี้ไปเราจะออกเดินทางสำรวจจักรวาล ผ่านทั้งมุมมองทางวิทยาศาสตร์ และเรื่องราวแห่งความเชื่อ มาร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ